ชุดนี้นะฮะมาแล้วนะฮะ อ่าชุดนี้เด็กจะเตรียมนะครับชื่อชุดวงอาตี๋ร้องเพลงเสียงของพระองค์เสียงปรบมือให้อาตี๋หน่อย
จงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองของทุ่งนาสดใสพร้อมแล้วเมื่อพวกเราจะไป ออกมาจากสิ่งที่ไร้สวรรค์ออกมาจากสิ่งในโลกนั้นมีอยู่กับองค์พระเยซู เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกจากประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อให้ข้าพเจ้ากัน เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งไกล จากสิ่งใดเราไป เพราะนี่คือเวลาของเรา ความจงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองของทุ่งนาสดใสพร้อมแล้วเมื่อพวกเราจะไป ออกมาจากสิ่งที่ไร้สวรรค์ออกมาจากสิ่งในโลกนั้นมีอยู่กับองค์พระเยซู เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกจากประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อให้ข้าพเจ้ากัน เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งไกล จากสิ่งใดเราไป เพราะนี่คือเวลาของเรา เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกจากประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อให้ข้าพเจ้ากัน เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญช จะมาเจ้าของเรา สุขสมกันไม่ต้องเคียงกัน จากสงบเราไป พอนี่คือเวลาของเรา เพราะนี่คือเวลาของเรา
ยอดเลยฮะ อ่าวงอาตีนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมพิวเตอร์นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ะคุณสมชายครับเป็นไงครับ
ฮะแบ่งเป็นสองภาคแล้วกันนะภาคดนตรีนี้ผมว่าดีถือว่าดีนะฮะเล่นเล่นแน่นดีนะฮะ
ครับ ครับ
มือกลองนี่หายห่วงอยู่แล้วเรื่องน้ำหนักนี่ได้อยู่แล้วนะ
โอ้โหคนนี้นี่
ฮะ
คนนี้นี่วันหนึ่งกินกินแค่มื้อเดียวนะฮะวันนี้กินมื้อเดียว
มือเดียวแค่แค่ไหนฮะ
มื้อเดียวประมาณเท่านี้เลยฮะ
อ๋อ ฮะ
ครับ
ส่วนมือเบสนี่ เล่นเล่นดีฮะแต่ที่สำคัญคือท่าเขาครับเขาท่านี้ตลอดเลยแข็งไหม
อ๋ออันนี้ไม่ท่าธรรมดานะครับ
ไม่ท่าฮะ
ครับ
คือดนตรีเล่นดีรวมๆนะ
ครับ
ส่วนนักร้องนะครับก็ร้องดีนะแต่ว่าเหมือนเหมือนมาได้ทีหลังนะฮะแรกๆยังมึนๆอยู่
ครับ
แต่หลังๆเหมือนครึ่งเพลงแล้วได้ยาชูกำลังเข้าไปค่อยๆมีคึกคักขึ้นมาหน่อยนะ
อ๋อครับ
แต่รวมๆก็ดีครับ
เพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นนะตอนเพิ่งตื่นนะลืมตา
อ่ะพี่เบิร์ดบ้างครับ
ครับครับ
อยากถามว่าวงมารวมกันได้ยังไงอะครับ
คือคือพูดง่ายๆจุดธูปแล้วมาด้วยกันนะ อ๋อไม่ใช่นะฮะ
สาระฮะสาระ
อ๋อสาระอะไรยังไงครับพูดหน่อยพูดหน่อยเอาเอาใครเป็นหัวหน้าวงครับเป็นหัวหน้าวง
เรื่องสาระเอาน้องตอบหน่อยรวมได้ยังไง
อ่าเดวิดเดวิดอ่าเดวิดหน่อยอ่าเดวิดมันรวมกันได้ยังไงมันรวมกันได้ยังไง แม่บังคับหรือเปล่า
ไม่มีที่อยู่ครับ
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีที่อยู่นะฮะ
แต่ดีใจครับผมเด็กอัสสัมนะครับเห็นเด็กอัสสัมกับกทเล่นดนตรีด้วยกัน
อ๋อ
เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
ดีใช่ไหมฮะ
ดีครับเอ่อ
อ๋อ เด็กกท
ในเรื่องวงก็เหมือนเหมือนเฮียสมชายนะครับก็คือวงเล่นโอเค timing โอเคนะครับมีช้าลงนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่อยากทั้งวงทั้งทั้งทั้งนักดนตรีไอ้ทั้งนักร้องด้วยนะครับอยากให้พัฒนาอย่างหนึ่งคือเรื่องการสื่อสารให้คนดูครับ
ครับ
คือเล่นเราเหมือนกับเราเล่นอยู่กับตัวเองอะครับ
ครับ
ครับอยากให้เล่นแล้วส่งสื่อไปถึงคนฟังให้พลังไปถึงนู่น
ครับ ครับ
ร้องก็เหมือนกันจริงๆเป็นคนเสียงดีอยู่แล้วนะแต่อยากให้ร้องแบบพุ่งมากกว่านี้ส่งพลังมากกว่านี้ครับแต่ชอบท่าจบแต่ท่าจบอีกทีได้ไหมครับผมชอบท่าจบมาก
ครับ อืม ถ้าจบยังไงครับ อ๋อ